ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาสินค้านะคะ ก็คืออยู่ที่ร้านนะคะเพื่อนๆพี่มาให้ได้ชมนะคะ อันนี้นะคะเขาก็จะเรียกว่ามือเสือหรือคาดนะคะ แต่อันนี้คือจะเป็นพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงนี้หรือฤดูนี้นะคะ ก็ ทางแถบบ้านนาคนะคะ ก็คือ อยู่ที่ ระยองนี้นะคะเขาก็จะเอาไปคาดใบยางนะคะ เพื่อนพี่ก็จะเอาไปคาดใบยางนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเขาก็จะปิดหน้ายางแล้วนะคะเนาะเพราะว่าเดือนนี้คือมันเป็นเดือนเดือนมกราแล้วนะคะเนาะบางเจ้าเนี่ยเขาก็จะปิดหน้ายางแล้วนะคะ เพราะว่า ใบใบยางเนี่ยคือมันจะจะร่วงหมดแล้วนะคะ บางส่วนก็คือร่วงหมดแล้วนะคะเขาต้องเอาอันเนี้ยคือไปคาดนะคะ คาดเพื่อที่ อาจะเก็บใบยางนะคะ แล้วก็ทำร่องไฟนะคะเนาะอันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ ถอดด้ามได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่ถอดด้ามได้นะคะเพื่อนๆพี่ อันนี้นะคะในหนึ่งในหนึ่งมัดนะคะ จะมีอยู่สิบสอง สิบสองอันนะคะเนาะ แต่ถ้าเราแยกนะคะ หมายถึงว่า ในในในสิบสอง สิบสองอันเนี่ยคือเขาจะแพ็คมา แพ็คละหกอันนะคะเขาจะแพ็คมาแพ็คละหกอันนะคะ อันนี้ก็ คือเขาจะประกอบมาให้ลักษณะอย่างนี้เลยนะคะเนาะ อันนี้นะคะก็ เราก็หมุนด้ามนะคะ เข้าใส่ประมาณนี้ นี่ค่ะ มันจะมีแบบคาดพลาสติกนะคะ แล้วก็คาดไม้ไผ่นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือมือ อ่ามือเสือนะคะ แล้วก็คาดไม้คาดพลาสติก แต่คือตอนนี้คาดไม้ไม่ค่อยมีนะคะ เพื่อนพี่ปีนี้ ปีนี้นะคะก็คือจะไม่ค่อยมีรถมาส่งเลยนะคะเนาะ แต่จะยังไงนั้นอันนั้นคือหน้าก็ไม่รู้นะคะ แต่จะมีเฉพาะพลาสติกนะคะ ที่ร้านหน้าคือตอนนี้เหลือแต่เป็นพลาสติกนะคะ ประมาณนี้นะคะ หนึ่งอันสองอันสามอันแล้วแต่ว่าใครจะสั่งแบบไหนนะคะเนาะก็คือที่ร้านหน้าก็คือ ไปได้นะคะ แล้วก็ส่งได้นะคะเนาะ <laughs> แต่จริงๆแล้วนะคะ คือมันก็ขายได้ทุกฤดูกาลแหละ แต่คือช่วงเนี้ยคือที่บ้านนาคแถบทางบ้านนาคอยู่เนี่ยคือสวนยางมันจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงเนี้ยคนก็จะใช้อย่างเงี้ยคือเยอะนะคะ เป็นคาดเป็นเกาใบยงใบยางนะคะ ก็คือรวมไว้นะคะ แล้วก็คือช่วงเนี้ยคือมันเป็น ใบยางร่วงด้วย แล้วมันก็เป็นช่วงที่แบบว่าทางเนี้ยคือเขาก็จะปิดหน้ายางนะคะ ก็คือมันก็คือจริงๆอ่ะบางบางสวนเนี่ยปิดแล้วแหละ แต่บางสวนเนี่ยคือยังยังไม่ปิดนะคะเราก็คือยังกรีดต่อ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคาดคาดที่เขาคาดใบไม้นะคะ คาดใบยางนะคะ คือช่วงนี้หน้านี้ฤดูนี้นะคะเนาะอันนี้นาคก็เอาสินค้านะคะอยู่ที่ร้านนะคะ ก็คือมานำเสนอเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนพี่เนาะประมาณนี้นะคะ ถอดด้ามเก็บได้นะคะ ในหนึ่งมัดจะมีอยู่สองสิบสองอันนะคะ ในหนึ่งมัดจะมีอยู่สิบสองอันนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะสั่งกี่อันนะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้ามยาวเหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่ด้ามยาวเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ด้ามก็โอเคนะคะ มันจะเป็นเนี่ยด้ามยาวๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยเวลาคาดก็ก็ไม่ปวดหลังนะคะ ใช่ด้ามมันจะไม่ได้ไม่ได้สั้นมากมายนะคะ จะไม่ได้สั้นมากมายนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงหัวข้อต่อเนี่ยคือมันก็ถอดถอดด้ามได้นะคะ ตรงหัวข้อต่อคือมันก็ถอดด้ามได้ คือตรงเนี้ย ที่หน้าให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็คือมันก็จะถอดถอดตรงหัวตรงเนี้ยออกได้นะคะ เนี่ย เราก็แพ็คแยกนะคะ อันนี้คือมันเป็นแพ็คแยกได้ นะคะ เนี่ยประมาณนี้ถ้าเป็นหน้าเนี้ยคือบ้านหน้าก็คือจะใช้เยอะนะคะ ทางแถบนี้นะคะ แต่บางสวนเขาก็ปิดกันแล้วแหละเนาะเพราะว่าอันนี้คือมันก็ จะจะสิ้นเดือนมกราแล้วนะคะ คือบางสวนนี่คือ เนี่ยช่วงมกรา มกราเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนมานี่แหละ บางสวนก็คือเขาก็ปิดเลย แต่บางสวนก็ยังมีกรีดอยู่นะคะ ก็ ก็จะปิดน่าจะปิดตรุษจีนหรือยังไงไหว้เสร็จก็ปิดเนี่ยค่ะ แต่บางสวนคือจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะ ที่ที่ร้านนาคก็คือสั่งมาขายนะคะเนาะถ้ายังไงนะคะนาคก็ อ่าเอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยมันก็ด้ามยาวนะคะ เพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลย ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะนาคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ